ยืมเงินแล้วไม่ไม่จ่ายไม่ใช้แป๊บเดียวไปไงเจ้าหนี้มาเป็นยี่สิบสามสิบรายเลย ทำมาหากินไม่ได้อะไรไม่ได้นะฮะส่วนเจ้าหนี้ถ้ามีความผิดเขาก็รับสาภาพไปนะที่ผ่านมารู้สึกศาลจำคุกสามเดือนปรับไม่กี่พันบาทรอการลงโทษแต่ลูกหนี้เป็นไงฮะ นะไม่สามารถที่จะไปคดโกงใครได้ต่อ นะครับสบายนะครับนะแล้วก็ต่อไปก็ไม่ไม่ต้องไปกู้เงินใครไม่มีใครเขาลงทุนด้วยแล้วเพราะอะไรเพราะคุณไปโกงเงินเขา นะไปโกงเงินเขา เข้าใจไหมฮะนะครับนะเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้เขาก็ไม่กลัว หมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทไปขึ้นศาลก็ถามว่าประจานจริงไหมจริงครับรับสารภาพแนวคำพิพากษาฎีกาที่ผ่านมา จำคุกสามเดือนปรับไม่กี่พันบาทห้าพันหรืออะไร นะครับแต่ชาวโลกรู้มาเลยคนนี้โกงครับและต่อไปคนนี้ไม่สามารถไปโกงใครได้ต่อเป็นการช่วยเหลือสังคมก็โดนจำคุกสักสามเดือนแล้วก็รอการลงโทษก็ปรับไป นะสามพันห้าพันอะไรก็ว่าไปนะครับนะครับอันนี้ก็นะไม่มีใครเขากลัว นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับถึงแม้มันจะมีกฎหมายคุ้มครองแต่เดี๋ยวนี้เจ้าหนี้เขาไม่กลัวแล้วไอ้คนนี้โกงเงินผมไปสิบล้านครับ นะผมอยากจะให้ชาวโลกรู้ก็โพสต์เฟซบุ๊กพอโพสต์ปุ๊บเป็นไง นะครับคนก็รู้เลยบาบานเลยไปโกงก็ทั่วเลยทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ อ่าโดนฟ้องหมิ่นประมาทก็ไม่เห็นเป็นไรรับสารภาพ จำคุกสักสามเดือนปรับสักห้าพันบาทจบรอการลงโทษแต่คนทั้งโลกรู้แล้วอ๋อมึงไปโกงเขามานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวนี้เจ้าหนี้ก็ไม่ค่อยมีใครกลัว นะครับเพราะว่าอะไรอยากให้โลกรู้ นะครับพี่น้องลองคิดดูดิ หลายๆคนก็อยากให้โลกรู้ทั้งนั้นแหละ นะครับว่าคนนี้โกงเงินเราแล้วไม่ใช้ยังลอยหน้าลอยตาออกงานช่วยเหลือน้ำท่วม นะทำตัวเป็นคนเด่นคนดังแต่ปรากฏว่าอะไรโกงเงินเพื่อนแต่ไม่ใช้ นะสังคมเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมันเขาเรียกทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย ประจานลูกหนี้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายก็อาจจะโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับเข้าใจนะแต่ว่าถ้าโลกรู้ว่าคนนี้ ยืมเงินแล้วไม่จ่ายแล้วสังคมรู้เนี่ยโอ้โหมาบานเลยอ่ะ มันอยู่ไม่ได้ไอเราเป็นเจ้าหนี้เราก็ยอมรับสารภาพทำไปเพราะบันดาลโทสะ ศาลอาจจะลดโทษเหลือเดือนเดียว โกงเงินผมไปสิบล้านจนบ้านช่องผมโดนยึดครับ นะจ้างทนายรับสารภาพยื่นคำร้องต่อศาลว่าบันดาลโทสะ พอไปทวงหนี้แล้วมันก็ด่าพ่อด่าแม่เราเหยียดหยามเราท้ายเราไปฟ้องเราก็เลยเกิดการบันดาลโทสะ นะเออนะเพราะการครับยืมเงินแล้วยังท้าทายด่าทอล้อเลียนเราข่มขู่เราเกิดบันดาลโทสะ โดนข่มเหง อย่างร้ายแรงเราก็เลยโพสต์ประจานเลย เป็นหนี้ไม่ใช้ด่าทอเหยียดหยามนะ ซ้ำเติมเราเราบันดาลโทสะ อ่านะครับรับสาภาพเหลือจำคุกหนึ่งเดือนปรับสัก หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้นะครับถ้าทวงหนี้แล้วยังโดนด่าทอเสียเสียหายท้าทายให้ไปฟ้อง เราก็เจ็บช้ำน้ำใจก็บันดาลโทสะเห็นนะแต่ว่าถ้ามีการประจานคนรู้เลยเรียบร้อยเลยนะครับแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้มีการไปประจานอะไรต่างๆนะใครอยากจะทำอะไรก็ไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่านว่าควรทำหรือไม่ควรทำ นะครับอืมนะ จำคุกสามปีรอลงโทษไม่ต้องติดคุกใช่ไหมใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนโกงเยอะ เมื่อคืนนี้ไปกินข้าวกับเจ้าของร้านทองดังโดนโกงไปเท่าไหร่สามสี่ร้อยล้าน ลูกจ้างลักทรัพย์ลักทรัพย์เสร็จแล้วไปขายให้ร้านทองร้านใหญ่ นะครับแล้วก็เอาเอาทองเอาอะไรไป นะครับนะเอาทองไปนะครับนี่นะฮะ นะนะฮะเข้าใจนะ เออเอาทองเขาไปตั้งสามสี่ร้อยล้านตอนนี้ก็ฟ้องร้องอยู่ในศาลเนี่ย เนี่ยคดีนะฮะเขาก็ยังไม่รู้จะเอาเงินคืนยังไงเขาก็ลูกไอ้ลูกหนี้เป็นร้านทองด้วยกันก็นั่งเฉยไม่สนใจเลยเลย สังคมไทยก็เป็นไงโดนไปตั้งสามสี่ร้อยล้านเนี่ยเมื่อคืนนี้ไปนั่งกินไวน์ด้วยกัน นะครับนะแกก็โดนไปสามสี่ร้อยแล้วก็หกเดือนที่แล้วโดนไปอีกห้าสิบล้าน นะครับอืมนะฮะ นะครับแล้วลูกหนี้บางคนก็ยอมติดคุกนะเอาทรัพย์สินให้ลูกให้เมียเราก็สามารถไปฟ้องเพิกถอนได้นะเอากลับมาได้ยึดทรัพย์ทรัพย์สินที่ชื่อคนอื่นก็ยึดได้เดี๋ยวนี้กฎหมายมันเปลี่ยนไปเยอะ นะสามารถยึดทรัพย์ในที่เป็นชื่อคนอื่นได้ นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เออนะครับเดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่นะสามารถยึดทรัพย์ในชื่อคนอื่นได้นะผัวเป็นหนี้ไม่ยอมใช้เอาไปใส่ชื่อเมียชื่อลูกก็ยึดได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปสืบทรัพย์ยึดทรัพย์แล้วไม่เจอยึดทรัพย์ผัวยึดทรัพย์เมียได้นะ นะครับถ้ามั่นใจว่าเป็นของลูกหนี้เนี่ย นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ นะเอ่อเวลาโกงก็เสร็จปุ๊บ ก็ไปใส่ชื่อคนอื่น นะครับนะอืม นะฮะคดีลูกหมีเป็นยังไงครับลูกหมีฟ้องคู่กรณีว่าแจ้งความเท็จนะที่กล่าวหาว่าเขาคิดดอกเบี้ยผิดกฎหมายนะศาลสั่งมีมูลแล้วนะครับคดีไปแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งลูกหมีลูกหมีก็มีมูลแล้วก็ต้องไปสู้กันใครผิดใครถูกนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นลูกหนี้ถ้าไปแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งเจ้าหนี้ก็ จำคุกห้าปีนะมาตราหนึ่งเจ็ดสี่นะแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่น เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมกำลังดูนะครับเรื่องการบังคับคดียึดทรัพย์ นะเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อการยึดทรัพย์สินนะครับอืมอืมมาตราสองเก้าหนึ่งเดี๋ยวดูนะอืมนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่เป็นเจ้าหนี้นะสามารถยึดทรัพย์ทรัพย์สินที่เป็นชื่อคนอื่นได้นะ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเดี๋ยวเปิดก่อนนะ อืม นะครับการยึดทรัพย์สินนะครับ นะครับนะนะอะไรยึดได้อะไรยึดไม่ได้นะครับ นะไอ้ที่ยึดไม่ได้ก็พวกเครื่องนุ่งห่มไม่เกิน สองหมื่น สัตว์เลี้ยงเครื่องมือประกอบอาชีพไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับไอ้พวกนี้นะฮะเงินเดือน มาไม่เกิน สองหมื่น ยึดไม่ได้นะเงินเดือนข้าราชการยึดไม่ได้นะครับบำเหน็จบำนาญยึดไม่ได้ นอกนั้นยึดได้หมด นะครับรวมถึงทรัพย์สินที่เป็นชื่อคนอื่นก็ยึดได้ นะครับยึดได้นะครับชื่อคนอื่นก็ได้หุ้นก็ได้ที่ดินก็ได้ บัญชีเงินฝากรถยนต์นะสังหาริมทรัพย์เครื่องหมายการค้า ยึดได้หมดนะครับเครื่องหมายการค้าก็ยึดได้ นะครับเครื่องหมายการค้านะฮะ สิทธิการเช่าก็ยึดได้สิทธิบัตรก็ยึดได้ หุ้นก็ได้ยึดได้หมดครับ นะครับนะตราสารต่างๆยึดได้หมด ช้างม้าวัวควาย หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ก็ยึดได้ นะครับมันการยึดทรัพย์สินเนี่ยอะไรที่มันตีเป็นเงินได้ยึดหมดอ่ะ นะนะครับ อืมนะครับยึดอาสาอสังหาริมทรัพย์ สิทธิของลูกหนี้สัมปทานใบอนุญาตต่างๆยึดได้หมดใบอนุญาต ยึดได้หมดนะครับอืม อืมนะครับ เอ่อนะครับอะไรต่างๆยึดนะอืม พอยึดเสร็จแล้วก็ห้ามจำหน่ายจ่ายโอน การอายัดก็สามารถอายัดได้อืม อืม อืม อืมทรัพย์จำนองก็ยึดได้นะครับอืม อืมมาตราสามสองสองเนี่ย นะครับอ่านะฮะยึดได้หมดฮะ นะครับอืม อืมนะครับถ้ายึดไม่ได้ก็ไปขอส่วนแบ่งจากการขายทอดตลาดก็ได้นะครับมาตราสามสองสี่นะครับ นะครับไปได้หมดครับ นะบางทีเจ้าหนี้จำนองเขาเจ้าหนี้รับจำนองเขา เขาฟ้องไปแล้วยึดทรัพย์เราก็ไปขอ เฉลี่ยขออะไรก็ได้นะขอส่วนแบ่งได้ นะครับอืมอันนี้ก็เป็นเรื่อง ทั้งขอเฉลี่ยทั้งขอส่วนแบ่งทำได้หมด เป็นไง ฟังรายการได้ความรู้มีไหมใครเป็นเจ้าหนี้แล้วยังสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ไม่ได้ นะครับลองสอบถามมานะครับยึดได้หมดครับ นะเรื่องการยึดทรัพย์ อืมนะครับเข้าใจนะจ๊ะ อืมมีอะไรบ้างนะครับยึดแล้วก็ถอนได้ถ้าเจรจากัน เอ่อนะครับอืมแล้วก็มีอะไรบ้างครับ อืม เอกสารก็ยึดได้นะ การยึดทรัพย์ต้องยึดในวันปกติระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนะ นะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อืม อืมถ้าเรามีการสงสัยว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินมากกว่านี้ ก็ให้ศาลเรียกมาไต่สวน และให้บอกที่ซ่อนทรัพย์สินก็ทำได้นะมาตรา สองจุดเจ็ดเจ็ด นะ อืม อืม นะครับนะครับนี่ก็หลายเรื่องนะการบังคับคดี นะครับก็จะให้เวลาสามสิบวันเหมือนคดีของคุณทักษิณนะเรื่องเรื่องสรรพากร นะครับเรื่องสรรพากรนะ เข้าใจไหม นะครับเขาก็ให้เวลาโดยทั่วไปหนึ่งเดือนถ้าหนึ่งเดือนไม่ไม่จ่ายเขาก็เริ่มกระบวนการสืบทรัพย์ นะครับสืบทรัพย์แล้วก็หาทรัพย์สินของหาทรัพย์สินของคุณทักษิณว่ามีอะไรบ้าง นะครับเออนะฮะเข้าใจไหมฮะอืม อืม นะถ้าไม่มีถ้าถ้ามีทรัพย์สินก็ยึดเลย หมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยคดีของคุณทักษิณเนี่ย นะครับนะเข้าใจนะฮะ อืม นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยชื่อคนอื่นก็ยึดได้หมดนะ พี่น้องครับสบายนะฮะ นะเดี๋ยวนี้มันยึดได้หมดนะ อืม อืมนะครับเพราะนั้นใครมีปัญหาก็ลองปรึกษาทนายความใกล้บ้านจ้างนักสืบไปสืบทรัพย์อะไรได้เดี๋ยวนี้ มันต้องสืบทรัพย์ ห้ามยึดทรัพย์เกินกว่าหนี้สินมาตราสามร้อย เป็นหนี้ล้านหนึ่งก็ยึดได้แค่ล้านหนึ่งไม่ใช่ยึดไปสองสามล้านไม่ได้ นะครับอ่านะฮะอืม เป็นหนี้ค่าหวยยึดทรัพย์ได้ไหม ก็ต้องดูว่าหวยบนดินหรือหวยใต้ดินหวยบนดินก็ได้หวยใต้ดินไม่ได้เพราะเป็นเพราะขัดต่อความสงบ การพนันไม่ก่อให้เกิดหนี้ เข้าใจนะ เข้าใจนะจ๊ะอืมเออ นะครับนี่ครับให้ความรู้กันไปไงเห็นไหมฟังรายการแล้วได้ประโยชน์ อืม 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 นะครับเนี่ยสบายๆกันนะครับอืม นะให้ความรู้กันเนี่ยนะ นะพี่น้องมาฟังแล้วได้ความรู้ไหมล่ะ ได้ความรู้รายการเรานะ ขับไล่แล้วไม่ยอมออกทำไงครับ เอ่อก็ต้องให้เจ้าพนักงานไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ออกหมายจับ มาตราสามห้าสามเนี่ย วิปเอ่อนะครับให้ได้หมายจับมาแล้วก็ไปปิดประกาศถ้ายังไม่ออกอีกก็จับกุมติดคุกไป นะครับนี่ครับนะเข้าใจไหมจ๊ะ นะเอามาขังไว้แต่ไม่เกินเท่าไหร่หกเดือน นะครับถ้าไม่ออกเขาจับมาขังไว้หกเดือน นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆอืมนี่แชร์ก็ฟ้องได้ครับได้หมดฮะ นะฮะอ่า ต้นไม้หัวอะไรห่วงห้ามยึดได้ไหม ก็อะไรที่กฎหมายก็ห้ามยึดมันก็ยึดไม่ได้เข้าใจนะ ให้ความรู้กันไปไง จุกรูกันเลย อืม การงดการบังคับคดีผู้มีส่วนได้เสียนะครับใครสงสัยอะไรก็ถามนะครับ นะอืม อืม ให้ความรู้กันทุกวันนะพี่น้องครับ อ่ะ นี่ตำรับตำราก็ต้องเตรียมการมาให้ความรู้กับประชาชน พี่น้องครับ มีข่าวสารบ้านเมืองอะไรบ้างล่ะเช้าขึ้นมาเนี่ยเออพี่เดก็ต้องมาดูว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะเดี๋ยวดูสักแป๊บนะครับอ้างว่าทำอาชีพนักข่าวแต่ความจริงเป็นแค่นักปั่นข่าวใครฮะอืมนะครับอืม นี่อะไรครับบอก นะครับดาวแปดแฉกโพสต์เมื่อยี่สิบแปดนาทีจอ งานจ่อเข้าทนายซาลาเปา ลุ้นลูกผีลูกคน ซาลาเปาแปลว่าอะไรวะ นะครับอืม อืมทนายซาลาเปา <laughs> เอ่อ ทนายซาลาเปาคือใครวะทนายซาลาเปา นะครับอืม งานจ่อเข้าทนายซาลาเปาลุ้นลูกผีลูกคนใครวะ อืม อืม ใครวะ อืม อืมอืมไม่รู้นะใครนะครับ อ่าอืม อืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ อืมสสแปดแปดแปดใครวะดาวดาวแปดแฉกเขาโพสต์ อธิบายซะยาวเลย นะเอ่อนะครับอันนี้ดาวแปดแฉกเขาว่านะเขาบอก ถ้าผิดจริงก็จะวางมือการเมืองอ๋อนะครับมีใครยอมรับไง นี่อะไรครับนี่ครับนี่อะไรครับอ่านี่สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เฟซบุ๊ก อ่าโปลิสทีวี นะครับอันนี้ก็พลตำรวจโทไตรรงค์เคลียร์ทุกประเด็นไขปมร้อนที่สังคมอยากรู้ อ่าคราวที่แล้วก็ไปแถลงข่าวที่บ้านท่าพระอาทิตย์ของคุณสนธิ คราวนี้เปลี่ยนใจและกลับมาแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีแล้วครับก็แถลงข่าวไปมีความจริงอะไรก็พูดไป นะนะครับพูดไปนะครับเพราะสังคมเขาอยากรู้อะ นี่ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีแล้วครับไม่ต้องไป อาศัยพื้นที่คนอื่นเขา นะครับเอ่อไม่ต้องไปอาศัยพื้นที่คนอื่นเขา นะครับอืม ก็ก็แถลงข่าวเอง นะครับ นะครับเอ่อนะครับข่าวคุณทักษิณบ้างคุณทักษิณก็ไม่มีอะไรก็ติดคุกอยู่ ก็ลองชดใช้กรรมไปแค่นั้นเอง ก็ติดคุกไปจนกว่าจะครบหนึ่งปีโอกาสในการที่จะได้รับการพักโทษก็มีน้อย เท่าที่ผมถามมานะลำบากครับโอกาสได้รับการพักโทษมีน้อยมาก เพราะว่าดันไปมีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยแล้วก็อัยการสูงสุดสั่งอุทธรณ์มันก็เลยจบเลยเพราะนั้นโอกาสพักโทษก็น้อยอยู่ยาวอะ ออกมาเดี๋ยวก็มาช่วยเลือกตั้ง นะครับหาเสียงให้เพื่อไทยน้ำเงินก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็พักผ่อนไปนานๆก่อนนะครับพี่ทักษิณ นะครับภูมิใจไทยเขาก็คงแบบ นะถ้าเกิดพี่ทักษิณอยู่ในคุกพักผ่อนไปนะเขาก็การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยน้ำเงินเรียบภาคอีสานเนี่ยเป็นของน้ำเงินหมดเชื่อ นะครับอืมนะครับ นะครับ นายพลบางคนน่าจะรวยที่สุดเออผมก็ไม่รู้ใครไม่กล้าอ่านชื่อนะเดี๋ยวก็จะมาฟ้องมาร้องผมนะครับนะถ้าคุณทักษิณตอนนี้ก็ลำบากอ่ะมันออกจากคุกไม่ได้ก็ช่วยเหลือเพื่อไทยไม่ได้ ผมดูเพื่อไทยก็ลำบากเขาไม่รู้เขาจะแก้เกมยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อไทยนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไป อะไรเขานะ นะครับคนข่าวออนไลน์สวัสดีครับจุกรู นะครับนะสบายสบาย อ่า อ่านะครับ สบายสบายไปนะครับคุณวสันต์แชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ อ่า นะครับ นะครับ อืมคุณสนธิไม่ฟ้องพี่เดแล้วหรือครับเห็นขู่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับสนธิกับเดชาก็มีคนละคดีอยู่ในศาล นะครับคดีอาญาคนละคดีแล้วก็ผมฟ้องแพ่งแกคดีหนึ่ง นะครับนะ นะครับแล้วแกก็ไปร้องมันญาติทนายผมมีคดีก็ไม่เป็นไรสู้กันไป ผมแพ้ผมก็ยอมรับผิด นะครับผมไม่ซีเรียสอะไรชีวิตผมมันหกสิบสอง หกสิบสามแล้ว นะครับเดี๋ยวสิ้นปีก็ไปเที่ยวเยอรมันไปสวิตเซอร์แลนด์ไป ฮังอะไรวะ เช็กโกสโลวาเกีย ออสเตรียอะไรไปเที่ยวหลายประเทศครับ เมื่อวานนี้ไปทำวีซ่าไปเยอรมันยังเจอตำรวจสืบสวนนครบาลนะ นะเจอหน้ากันก็จุกรูจุกรูเดี๋ยวไปเจอไปเที่ยวกันที่เยอรมันเจอกัน นะครับอืมคนค้ำฟ้องได้ไหมคะ อืมคนค้ำประกันก็ฟ้องได้แต่ ฟ้องไล่เบี้ย ต้องจ่ายตังค์ให้เจ้าหนี้ไปก่อนแล้วก็ฟ้องเอาเงินจากลูกหนี้คืนใครมีปัญหาเรื่องการค้ำประกันกู้ยืมเงินคืนรถคืนลาอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับหรือว่าไม่มีใครให้คำปรึกษาก็ สอบถามมาที่ inbox ของเพจก็ได้นะครับยินดีให้คำแนะนำ รถผ่อนไม่ไหวก็ไปคืน นะครับแต่ก่อนจะคืนก็ไปจ่ายค่างวดให้มันอย่าค้าง ก็แค่นั้นนะคืนก็จบไม่ต้องอะไร ได้รับหมายศาลมาก็สู้กันไปเพราะมันมีฎีกามีอะไรอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องซีเรียสอะไร นะครับอาจารย์เดชาไปเที่ยวกับลูกชายลูกชายผมไม่ได้ไปครับ นะครับนะก็ไปกับเพื่อนก็ประมาณสัก ยี่สิบคนได้ เป็นนักธุรกิจหมดเลย นะครับมีผมเนี่ยจนที่สุดเลย นะครับไปกับเพื่อนๆประมาณสักยี่สิบคนไปเที่ยวเยอรมัน ก็เราไปกับเศรษฐีมันดีอย่างถึงเวลาก็ไม่ต้องจ่ายกินไวน์ก็ไม่ต้องจ่ายกินข้าวก็ไม่ต้องจ่าย เมาไวน์เพื่อนตลอดผม เมื่อคืนนี้ก็ไปกินไวน์เจ้าของร้านทองที่มีเงินหลายพันล้านเนี่ยนะครับอืมอ่านะครับนึกก็ไปก็นึกก็เมาไวน์เพื่อนนะ เมา